มีหลายคนที่ยังเข้าใจว่าการทำงานมากๆนั่นเป็นแนวทางที่จะทำให้เขาร่ำรวย โดยบางคนก็อาจจะเคยคิดว่าถ้าตอนนี้ได้เงินเดือนแค่ 20,000 ถ้าเกิดว่าเงินเดือนเพิ่มเป็น 30,000 เพิ่มเป็น 50,000 เขาก็คงจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะร่ำรวยได้ แล้วก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ได้เงินเดือนมากกว่า คุณคะ ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น นี่เป็นสัญญาณว่าคุณน่ะกำลังจะติดกับดักเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานจนเกินไปแล้วค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ข้อแรกที่เราสังเกตได้ง่ายๆ คนส่วนใหญ่จะเอารายจ่ายของตัวเองไปเปรียบเทียบกับรายได้ของคนอื่น แล้วก็คิดตามว่าถ้าเกิดว่าเราได้เงินเดือนเท่านี้คงจะดีสินะ มันน่าจะเหลือเพียบเลยแต่จริงๆแล้วรายจ่ายของคุณมันได้สูงมากที่สุดก็เท่ากับตอนที่คุณมีนั่นแหละค่ะ หมายความว่ายังไง ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับคนเงินเดือนเยอะกว่า ยังไงก็ต้องเหลือ แต่ในความเป็นจริงคุณคิดดูดีๆนะคะ คนส่วนมากพอมีรายได้เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วย รสนิยมก็ดันไปสูงขึ้นตามรายได้ซะอีก หลายๆคนช็อปเต็มที่ เพราะว่าวงเงินในการมีเงินเดือนที่สูงขึ้น วงเงินบัตรเครดิตก็ได้สูงขึ้นมานั่นเอง บ้านก็ต้องหลังใหญ่ขึ้น รถก็ต้องอัปเกรดขึ้น ทำงานมาเหนื่อยก็ต้องให้รางวัลกับตัวเอง ทำงานหนักทั้งที่บางคนน่ะไม่ได้ชอบงานนั้น บางทีทำงานแล้วได้เงินเดือนมา พอมีเงินเดือนก็ให้รางวัลตัวเอง พอเงินหมดก็มองคนอื่นที่เงินเดือนเยอะกว่า อยากที่จะได้แบบเขาบ้าง ทั้งหมดนี้นะคะ มันคือชีวิตคุณ บอกเลยว่าคุณกำลังติดกับดัก มันยากมากที่คุณจะหลุดพ้นออกมาได้ เพราะคุณไม่มีเงินพอที่จะลงทุนทำอะไร มันจะติดขัดไปหมด ลงทุนหารายได้เพิ่มก็ไม่ได้ รายจ่ายไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆ ค่าผ่อนก็รออยู่ทุกเดือน มันกำลังบีบให้คุณไปทำงานที่คุณไม่ชอบ เอาเวลาของคุณไปแลกกับเงินเพื่อให้ผ่านพ้นไปในแต่ละเดือน เรื่องราวทั้งหมดนี้แก้ไขได้ไม่ยากเลยค่ะ แต่ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแนวคิด ซึ่งแนวคิดที่คุณจะเปลี่ยนจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องเลิก focus ที่เงินเดือน คุณจะต้อง focus ที่คุณค่าและความพึงพอใจ ความภูมิใจในงานที่คุณกำลังทำอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้มันเพิ่ม คุณจะต้องเข้าใจนะคะ ว่านายจ้างจะยอมจ่ายเงินให้กับสินค้าพรีเมียมเท่านั้น งานที่คุณทำมันต้องเป็นสินค้าพรีเมียม คุณควรที่จะสร้างคุณค่าให้ตัวเอง สร้างงานจนตัวเองยังภูมิใจ ถ้าแม้แต่ตัวเองยังไม่รู้สึกว่างานที่ทำมันเจ๋ง คุณไปเสนอให้เจ้านาย เจ้านายก็จะไม่รู้สึกว่ามันเจ๋งค่ะ เพราะฉะนั้นการ focus ไปที่คุณค่าของตัวเอง และก็ความที่เจ๋งของตัวงานนี่แหละ นอกจากจะทำให้เราได้รายได้เพิ่มในระยะยาว ยังช่วยให้เราไม่ต้องไปนั่งเครียด เวลาที่เราไปมองว่าคนอื่นเขาได้เงินเดือนเยอะกว่า ความสามารถของคุณจะช่วยให้คุณในระยะยาว ไม่ว่าคุณจะยังเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือว่าไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน แต่คุณจะสามารถเลือกรับเงินได้ ตามศักยภาพหรือว่าตามความสามารถของคุณค่ะ ข้อที่2 เวลาที่คุณจ่ายออกไป ให้คุณจ่ายเพื่อความต้องการของคุณจริงๆ ไม่ใช่จ่ายเพราะว่าของมันต้องมี หลายครั้งเราซื้อรถคันใหญ่เพื่ออยากให้คนอื่นยกย่อง เช่าคอนโดหรูๆเพื่อที่จะถ่ายรูปลง Facebook แล้วให้คนมาชื่นชม ใช้สินค้าแบรนด์เนมเพื่อมาถ่ายรูปคู่กับตัวเอง ทำไมเราถึงต้องจ่ายเงินเพื่อคนอื่น ทั้งๆที่พอเราลำบาก ก็อาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันนี่แหละที่มาซ้ำเติมเรา จริงๆแล้วนะคะ การมีบ้าน การมีรถ การใช้แบรนด์เนม มันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกค่ะ ถ้าคุณมีเงินแล้วมีกำลังพอที่จะซื้อได้ มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณค่ะ แต่คุณลองคิดดูอีกทีว่า ในของ 100 อย่างที่คุณซื้อ มีกี่อย่างที่มันเป็นความต้องการจริงๆของคุณ ต่อให้มีคุณคนเดียวในโลกนี้ คุณก็ยังอยากที่จะซื้อมัน ลองพิจารณาดูให้ดีนะคะ เพราะบางอย่างคุณไม่ได้อยากได้หรอก แต่คุณอยากเอามาไว้แค่เพื่อที่จะอวด ว่าคุณก็มีและคุณก็สามารถซื้อสิ่งนี้ได้ ทีนี้ไปข้อที่3ค่ะ คุณจะต้องจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ เงินเก็บเพื่อที่จะเอาไปลงทุนต่อยอด มันก็คือรายจ่ายส่วนตัว ทำไมเราถึงชอบจ่ายให้ตัวเองหลังสุด เหลือเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่ สุดท้ายจะไม่เหลือยังรูดบัตรเครดิตไปกินของเดือนหน้าอีก ซึ่งเราทำผิดมาโดยตลอดนะคะ จริงๆแล้วพอมีเงินเดือนมาได้ สิ่งที่คุณต้องจ่ายให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็น ในการที่คุณจะเอาไปลงทุนเพิ่ม ในการที่คุณจะเอามาพัฒนาความรู้ความสามารถ ในการที่คุณจะซื้อของดีๆ เพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายของคุณ อย่าลืมว่าตัวคุณเองเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูแลเลย ไม่ทำให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่จ่ายในสิ่งที่คู่ควรกับตัวเอง คุณเองก็จะไม่เห็นคุณค่าของเงินนั้น และร่างกายของคุณเองก็จะชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณบอกว่าเป็นเครื่องผลิตเงิน เอามาใช้ในการหาเงิน แต่คุณกลับไม่ได้ดูแลมันดีเท่าที่ควร เอาไปจ่ายให้กับสิ่งของนอกกาย ให้กับสิ่งของแบรนด์เนม ให้กับสิ่งที่จะทำให้เพื่อนของคุณ คิดว่าคุณหรูหรามีระดับ ลองคิดใหม่ทำใหม่ได้นะคะ ลองนำทั้ง 3 ข้อนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ บางทีสิ่งนี้อาจจะทำให้คุณหลุดพ้นออกมาจากกับดักก็ได้ การทำงานต่อให้คุณได้รายรับมากเท่าไหร่ หรือรายจ่ายมากเท่าไหร่ ถ้าคุณรู้จักบริหารจัดการเงินให้ดี คุณก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่จะหลุดพ้นจากกับดักที่ว่านี้ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาตนเอง และขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ถ้าคุณมีข้อคอมเมนต์อะไร สามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ